สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มายามหนูบนภูเขาวันที่สองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นจุดแรกกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้มีแยกมาใส่คนละจุดกัน อันนี้จุดที่หนึ่งก็จะอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ นี่ครับ เกือบขึ้นมาเกือบสุดยอดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวอีกนิดเดียวครับ อีกที่หนึ่งนู่นครับ ตรงนู่นหุบลูกนั้นครับ ไปทางนู้น มีมีป่าลึกอยู่ตรงนู้นอีกที่หนึ่งที่ไปใส่ไว้เมื่อวานครับ เดี๋ยวมาลุ้นจุดนี้กันหน่อยครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังเก่าเขานะครับ เขารื้อเอาไปหมดแล้ว ตรงนี้เมื่อวานใส่ไว้แค่ประมาณหกหลังครับ
มาดูหลังแรกกันนะครับ ไม่เข้า
หลังแรกครับเงียบครับ
หลังที่สองครับ
อ้าวท้องขาวครับ <laughs> โอ้ โดนอยู่ข้างในเลยครับ
หลังที่สองโดนท้องขาว
นี่ท้องขาวชัดเจนครับ แบบนี้
ตรงนี้ไม่ไม่เข้า
หลังนี้เงียบครับผม ร่องรอยที่มันอยู่นี่ หนูท้องขาวเฉยๆหรือเปล่า หลังนี้ครับ หลังนี้อยู่ไหน เอ้า หลัง หลังนี้ไม่เห็นกลับครับ โอ้ยโดนอยู่ข้างในครับ ไม่ใช่หนูท้องขาวครับตัวนี้
หนูอะไรครับมาชมกันนะครับ เฮ้ย หนูอะไร
โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ หนูขม
หนูขมหรือเปล่า
นี่ โอ้
เออหนูขมหนูขม
ผมผมว่าขมชัวร์ๆตัวนี้
หนูขมครับ
นี่ อุ้ยมาแล้ว หืม มันหมานเลยครับ ทีนี้โอ้ยเรียบร้อย นี่ไซส์สวยซะด้วยหมานครับหมานครับ
นี่
โอเคโอเค
ดูคน
ไปไป
สุดท้ายครับผม
หืมอีกสองอีกลังหนึ่ง อันนี้อ้าวอันนี้ก็เรียบร้อย
หนูอะไรครับ
ท้องขาว ท้องขาวโอ้ นั่นครับ
ขาครับ
ท้องขาวครับโอเค
สามแต้มครับ
สามแต้มนะครับจุดนี้เหลืออีกหนึ่งหลังไม่รู้อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวตามก่อน
อยู่นี่หรือเปล่า ไม่นะ
โอ้ โอ้เปิดมาอย่างสวยแล้วครับ ได้หนูขมมา เดี๋ยวตามหาอีกหนึ่งหลังครับใส่ไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนจะโดนนะครับเพราะเชือกตึงเข้าไปข้างในครับ
หนูอะไร โอ้ทองขาว
เฮ้ยโบเมน ผู้ฝานอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยห่างห่างขาด
เฮ้ยหนูฟานเฮ้ยหนู หนูวายวะ
อุ้ย อู้อันนี้บอกไม่ได้นะครับว่าฟานหรือหวายเพราะว่าหางไม่อยู่แล้ว
ต้องมีตัวเฮ้ยหนูฟาน
นี่แต่ไม่ใช่หนูท้องขาวครับดูดูสังเกตหน้าตากับหู
หนูฟานหนูฟาน
หูจะตั้งนี่ขนสีส้มท้องจะขาว
นี่ ตีน
นี่นี่นี่
หนูวาย คล้ายๆกัน
นี่
สี่แต้มครับหกหลังสี่แต้ม
นี่หนูหนูป่าล้วนๆครับนี่ อันนี้ก็นี่ครับ
หกหลังสี่แต้มครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะหนูฟานนะครับเพราะมันไม่ได้อยู่ในดงถ้าเป็นหนูอะไร นี่ครับนี่หนูขมไซส์สวยๆมาเลยครับนี่ อุ้ยสุดยอดสีแต้มครับจุดนี้
โอเคครับ
ใส่ไปหกหลังโอเคครับ
ติดตาม หมายที่สองนะครับ
เดี๋ยว ขอไป ลุ้นจุดสองต่อนะครับเดี๋ยวเราติดตามครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใส่ไว้ประมาณสามหลังนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น ไปด้วยกันครับว่าจะโดนหรือเปล่า หลังแรกเป็นไงครับ
หลังแรกไม่ ไม่โดนครับ
เขาเก็บลดลงมาก่อน อ้าวเรียบร้อย
หนูอะไรท้องขาวเหรอ
ท้องขาว <laughs> นี่ครับโอ้ดู ดูที่มันขุดครับดูที่ขุยที่มันขุดโอ้ดูไม่น่าใช่หนูตัวนี้นะครับผมว่า เหลืออีกหนึ่งหลังครับ ดูจากร่องรอยไม่น่าจะใช่หนูตัวนี้นะครับผมว่า อ่ะ อันนี้ไม่เข้าครับ อันนี้ไม่มาครับโอ้
ไม่ได้ใช้ไหม
เดี๋ยวมาดูหลังที่สองครับผมใส่ครับ
นู่นยังวะ
นี่โดนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆนะครับ
เออ
นี่ครับโดน
หนูอะไร นกคมป่ะ
โอ้ ตัว
นกของข้าวก็บ่แม่นหน
ตัวนี้น่าจะขมเล็กครับน่าจะเป็นหนูขมเล็กครับ เรียบร้อยครับผม หากินริมน้ำครับ อันนี้โดนนะครับ อุ้ยยังไม่ตายด้วยครับ
หนูอะไร
หนูฟานอีกแล้วมั้งครับ
นกฟาง
โอ้โห หนีบข้างหลังครับยังไม่ตายเลยตัวนี้นี่
ตัวอ้วนนะครับ
เป็นหนูฟานนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บกันนะครับ อุ้ยอันนี้โดนนกครับแต่ผมไม่รู้นะครับมันคือนกนกอะไรครับอันนี้ผิดคิวมาอีก
กลาง
นี่
ข้างหน้าอันนั้นใช้บ่หูบ่
อืมนี่ครับ ตัวตัวสีม่วง
กาบ่
อันนี้ผมไม่รู้นะครับผิดคิวมาครับไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับนี่ ตีนกมาหนึ่ง เมื่อกี้เกือบไม่เห็นครับ เพราะว่าใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่ตรงที่มันขุดเยอะๆนี่ แต่โดนอยู่นี่โอเคครับ เดี๋ยวต้องเก็บกลับ กลับไปดูก่อนนะครับ <laughs> ว่าเป็นนกอะไรโอเคครับงั้นติดตามต่อครับเพิ่งหลัง หลังที่สี่เองมั้งครับนี่
ง่ายจังเลย
โอ้ อ้าวโดนครับ อันนี้หนูอะไรครับ ห้องข้าวติ
ครับ
ตัวนี้น่าจะหนูท้องขาวนะแต่ตัวตัวใหญ่ นี่ฮะ
อ่านใจมั้งเลย
เออเนี่ยว่าหมูควัดเนี่ย
เนี่ย
เราใส่เราใส่ไว้ต่อครับ นี่ครับดูสภาพป่าที่มาใส่ <laughs> ชันมากครับนี่ โอ้ เอา หลังนี้โดนครับ แต่มีอะไรมากินต่อไม่รู้ โอ้โห นี่ครับ นี่โดนหนูฟานครับแต่ นี่ โอ้โห มีอะไรมากินต่อไม่รู้อืม น่าเสียดายครับโอเคครับเดี๋ยวไง ผมเปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับเอาอันนี้ออกแล้วก็เอาเหยื่อใส่ไว้ใหม่ อันนี้ดีครับแต่
ดูครับ
ไม่เจออะไรครับเจอแต่
โมเมนต์
โอ้โห เท้าครับเท้าขาด
กระลอกกา กระจอนทั้งร้อนนะ
เท้าเท้าหลุดอยู่นี่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเท้าของกระจ้อนหรือว่า เท้าของอะไรครับ โอ้ยน่าเสียดายครับหลังนี้ ไม่โดนตัวครับ ลำบากมากครับชันมากเดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ โอ้โห เดินขึ้นมาแบบ ชันมากครับ ลำบากมากครับมาใส่ ใส่หนูบนเขารอบนี้ โอ้ ไปครับไปลุ้นกันต่อโอ้โห เหนื่อยวันนี้ โอ้
ร้อนน้อย
ฮะ
น้อย
โอ้อันนี้โดนหนูเล็กครับ โอ้ย ฮะ
ผ่านเนาะ
โดนครับหลัง
อืม โอ้ย
มีร่องรอยอะไรเอาไปกินอีกแล้วครับ
ตัวหามเนี่ย
โอ้โหดูดิครับ หัวไม่เหลือแล้วครับโอ้โหเหลือแต่ตัว พอโดนเขาเราก็มีอะไรเอาไปกินตลอดครับ อย่างสิง อ้าวโดนครับ
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวหามตัวนี้
หืมอันนี้หนูหวายหรือเปล่าครับ
เนี่ย
โอ้ไม่ใช่หนูฟาน แต่ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวยาวเลยครับนี่โอ้ตัวสวยๆเลยครับตัวนี้
เป็นว่าเฮ้
โอ้สวยสวยไหมนี่สวย โอ้ดูครับโอ้ตัวยาวมากเลยครับตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ โอ้สีสวยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยว
โดนครับตัวเล็กครับ
โดนครับ
โอ้ยยังอ่ะมัน แหกยิ้มแล้วนะ ได้อะ
โอ้แต่ละตัวมีอะไรมากินตลอดครับ มีร่องรอยตัวอื่นมากินตลอดเลยครับนี่ โอ้ โดนแต่ละตัว ดูครับ อือหือ เท้าหายหมดเลยครับ เท้าหน้าเท้าหลังหายหมดเลย <laughs> โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ตัวนี้พอได้ครับเดี๋ยวเก็บครับ เฮ้ย ไม่นี่นะ
อืม
อันนี้ไม่เข้าครับไม่โดนครับของ
ไม่ดู
สรุปผลงานของเราวันนี้นะครับ นี่ โดนมาสิบเอ็ดแต้มครับรวมกับนกตัวหนึ่ง แล้วก็มี ที่แบบว่าโดนแล้วก็เอาอะไรเอาไปกินอีกประมาณสามตัวครับ ถ้าโดนหมดก็สิบสิบสามสิบสี่ตัวครับ
หนูฟานครับ
<laughs> นี่ครับได้หนูฟานมาหลายตัวอยู่ครับวันนี้ สามตัว โดนมาสามตัวครับจริงๆหนูฟานนี่โดน โดนห้าตัวนู่นนะครับแต่มันแบบสภาพมันไม่ได้ครับ มีร่องรอยอะไรเอาไปกินต่ออีกก็มีครับ นี่ครับที่พอได้มาครับแล้วก็นี่ครับหนูขม ไซส์สวยเลยครับหนูขมเป็นหนูขมป่าครับ นี่ หนูขมบนเขานี่ครับ
ได้นกแถบมาหนึ่งตัวนะครับ
ไซส์งามๆอยู่ครับนี่หนูขมอันนี้ก็หนูขมครับ นี่ครับ ถือว่ามันหมานต่อเนื่องครับ ยังไงฝากติดตามต่อด้วยนะครับเพราะว่ายังใส่ทิ้งไว้อยู่ครับผมว่ากะว่าจะใส่ทิ้งไว้ประมาณสองคืนสามคืนนั่นแหละครับ เพราะว่าจะลุ้นอย่างอื่นอีกครับมันไม่มีแค่หนูพวกนี้หรอกครับ ยังเหลือหนูหวายที่ยังไม่ได้ก็มีครับ เผลอๆมีโดนสัตว์อื่นอีกครับเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับว่าจะโดนอะไรบ้างครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวล่ำลาเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ